มาแล้วค่ะวาดิมเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังซาร่าบอกคือพ่อของลูกค่ะยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับซาร่าคาซิงกินีกับไมค์พิรัชต์ตอนนี้เรื่องราวยังไม่จบนะคะมีประเด็นใหญ่โตเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะคือมีคลิปเสียงที่ทั้งคู่มีปากมีเสียงกันออกมาให้ทุกคนได้ฟังแต่อย่างไรก็ตามในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทนายเจมส์ทนายความของไม้จะยื่นถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมในเวลา สิบสามนาฬิกาตรงค่ะที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตามวัตถุประสงค์ของไม้นั่นเองค่ะทั้งนี้ซาร่าก็ได้ออกมาเผยเปิดแชทแล้วว่าตนได้ท้องลูกคนที่สองจริงและก็ได้คลอดลูกสาวแล้วปัจจุบันอยู่ในวัยสองเดือนพร้อมทั้งบอกว่าคุณพ่อของลูกสาวก็คือนายแบบตานำข้าวชาวรัสเซียชื่อวาดิมที่ตอนนี้บินทำงานอยู่ต่างประเทศหลังจากที่ซาร่าออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของวาดิมจำนวนมากค่ะทั้งถามตรงๆแรงๆก็มีล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหว ไอ จี ครั้งแรกหลังจากเกิดเรื่องข้างต้นโดยเป็นการโพสต์คลิปสตอรี่เป็นคลิปทำอาหารบ่งบอกว่าเจ้าตัวกำลังไปทานอาหารอยู่ที่ใดที่หนึ่งแค่นั้นงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจับตาความเคลื่อนไหวว่าวาดิมจะออกมาพูดเรื่องข้างต้นหรือไม่ค่ะ